ดีครับลุงพร้อม ครับผม ก็คือกันครับผม เอาละครับลุงพร้อมครับวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้แล้วนะครับวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้นะครับร่วมส่งกำลังใจให้ลูกหลานของเรานะครับที่จะไปสอบครูผู้ช่วยนะครับในทุกๆสนามสอบการสอบครั้งนี้นะครับแม่ก็ต้องผ่านด่านแรกซะก่อนนะลูกหลานยี่สิบสามนี่คือด่านแรก เป็นเรื่องของภาคกนะความรอบรู้ความสามารถทั่วไปและความประพฤติการปฏิบัติของวิชาชีพครูเนี่ยผ่านด่านนี้ปุ๊บเนี่ยถึงจะเป็นด่านที่สองคือภาคขออ่ายังไงก็ห้านาทีเพื่อนครูในรายการที่นี่ศรีโคตรบูรณ์ให้กำลังใจลูกหลานนะครับทำสมาธิใจเย็นๆนะฮะ อ่านมาแล้วทบทวนแล้วก็ค่อยๆแกะไปก็แล้วกันนะครับนอกจากนั้นวันนี้นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับอคสเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาทุกทุกท่านนะครับตอนนี้พลเรือเอก ณ <coughs> รงค์พิพัฒนาใส รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับได้ลงนามในประกาศคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ลงวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะครับแต่งตั้งอสเขตพื้นที่ทั่วประเทศ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เขตแล้วนะครับวันนี้เจริญพรคำจันทร์จะนำเสนอรายชื่ออกสเขตพื้นที่สพปนครพนมเขตหนึ่งก่อนนะครับผู้แทนอกคสได้แก่นายวิชัยลือพันธ์ ผู้แทนครุสภานะครับก็ได้แก่นายอำนาจนาชัยผู้ผู้ทรงคุณวุฒิด้านการบริหารงานบุคคลนายประมงไตรยราชผู้ทรงคุณวุฒิด้านการศึกษานายพนมชัยชัยมาศผู้ทรงคุณวุฒิด้านกฎหมายในนายชา นายชาติยุทธแสนคำ ผู้ทรงคุณวุฒิด้านการเงินการคลังนายศรัทธาโพแก้ว ผู้แทนข้าราชการครูนายกิติพงษ์คำกรรือชา ผู้แทนผู้บริหารสถานศึกษานายเกรียงศักดิ์ปาพรม ผู้แทนบุคลากรทางการศึกษาอื่น นายนิกุลมณีรัตน์นะครับแล้วก็ผอ.สพปนครพนมเขตหนึ่งเป็นอนุกรรมการและเลขานุการนะครับยินดีกับทุกท่านก็แล้วกัน แล้วก็สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่ได้ดำเนินการประเมินคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐานเพื่อประกันคุณภาพผู้เรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ซึ่งตอนนี้สปท.นะครับได้ดำเนินการตรวจ กระดาษคำตอบนะครับแล้วก็ประเมินผลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อที่จะให้โรงเรียนและนักเรียนนำไปใช้ในการพัฒนายกระดับคุณภาพการศึกษาคุณครูท่านผู้บริหารนะครับเข้าไปดูผลการสอบได้ที่เว็บไซต์ของสปท.นะครับมีข้อมูลต่างๆรายละเอียดต่างๆที่จะต้องกรอกนะครับแล้วก็จะปริ้นเอามาไว้เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนานะฮะก็ดูว่าโรงเรียนไหนเป็นอย่างไรนะครับสพปนครพนมเขตสองนะครับจะมีการอบรมผู้กำกับนะครับลูกเสือต้านภัยยาเสพติดนะที่โรงเรียนบ้านตาลราชอุทิศอำเภอนาว่ารุ่นที่หนึ่งนะครับเตรียมพร้อมนะครับคุณครู ยี่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก เมษายน รุ่นที่สอง หลักสูตรลูกเสือต้านภัยยาเสพติดนะครับก็คือวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ เมษายน เพราะฉะนั้นก็รายละเอียดต่างๆนะครับมีการแต่งกลมแต่งกายอย่างไรนะครับก็ดูที่รายละเอียดเว็บไซต์ของสพปนครพนมเขตสองนะครับ เมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้เจริญพรคำจารย์นะครับและก็บุญธรรมสิทธิภานำคณะครูบุคลากรโรงเรียนวัดมหาบุตรนะฮะกรุงเทพมหานคร จำนวนสามร้อยกว่าชีวิตนะครับเรียนรู้แหล่งสำคัญสำคัญในแขวงคำม่วนสปปลาวงานนี้ก็ขอบคุณท้าวสมบัติวรรณวงศ์ท้าวเวียงนะครับที่อำนวยความสะดวกร้านอาหารที่อร่อยก็คงจะเป็นน้องปลาหลักสี่นะครับแต่เสียดายลุงพร้อมครับแวบๆเห็นท่านเข็มเพชรนะครับไม่ได้เข้าไปทักทายท่านที่ถ้ำแอ่นนะฮะท่านมีภารกิจรีบไปรีบมา ปิดท้ายข่าววันนี้นะครับยินดีกับครอบครัวคุณครูโกวิทบุญเทียม นะครับงานสีชมพูเมื่อคืนนี้ที่โรงเรียนบ้านวังโพ ท่าอุเทนนะครับแม่เพิ่งเคยเห็นนะครับงานนี้พิธีกรก็ดีคู่บ่าวสาวก็ดี แต่งชุดคาวบอยโอ้ดูแล้วก็สบายๆนะครับท่านกำนันเนรมิตวงล่ามท่านนายกสันติชัยมหาและท่านที่เคารพทุกทุกท่านนะครับไปร่วมงานเมื่อคืนนี้นะครับขอบคุณไปอย่างยิ่งเลยครับลุงพร้อมครับสวัสดีครับ